สนอดีตามน้ำพริกทุกทีเสียงตามทีอุ๊ย สวัสดีครับคุณลีน่าวาระเบียบวัฒนศิลป์สวัสดีครับ ว้าย เอ้ยให้กลับไปแล้ว5,000เมื่อกี้นะ อุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ เขินจัง คนดัง คนดังมาดู โอ้ยขอบคุณระบบจริงครับ เอาอะไร เอาแบงค์20ได้ป่ะ ฮะ โอ้โห ไม่มี ยัง ดังไฟเหรอคะ เฮ้ยดังจริง ใครทั่วประเทศรู้จัก อย่างนี้โอ้มีน้อยเอาเก็บบ้านมาแล้ว วงดังขนาดนี้ขอบคุณนะครับถึงจะแบบเป็นเพื่อนต่างอาชีพกันแล้วก็ยังเข้ามา เอ้ยเพื่อนอาชีพเดียวกันแต่ต่างเขาเรียกว่าอะไรวะ ต่างสายอะ แต่ก็ยังมาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะ เอาน้องนุ่นขายเซรั่มเหรอ เดี๋ยวแต่งหน้าและเด้อ อันนี้คือ ที่เราใช้นะ L'Oreal ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับทุกคน พี่นุ่นมาแล้วพี่นุ่นไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ โอ้เพียงผู้ใดที่คิดจะมีแม่บ้านเชื่อบ่ได้ แมวไก่ไหม
มันก็ไกลอยู่นะแต่มายากไง มันหลงไง
อืม หลงเลยพี่ ครับไปช่วย น้องนนท์ซื้อของกันเด้อ แคปรัวแคปรัวไป ผมปักตะกร้ามั่งดีกว่าช่วยขาย
อย่าหาเรื่องให้กูเลยโจ๊กนี่หายากอยู่
ตอนเรียกเชนให้หน่อย อ๋อหนูขายตอนนี้งั้นเดี๋ยวหนูขายนี่แล้วกันขายเซรั่ม ขายเซรั่มดีๆสกินให้เขา
แล้วก็ผมไปเข้าห้องน้ำที่ไหนมาผมเข้าไปห้องน้ำห้องพี่อ่ะที่อยู่ พวกพี่กุ้ง
ขอตะกร้าเซรั่มอุ้ยขอบคุณ 1,000 บาทครับขอบคุณนะครับ
เขาเปิดบ้านตรงนู้น ผมเห็นเขาเดินไป
ขอบคุณนะ
แต่ว่าเขาต้องเปิดบ้านเนี่ยผมเดินไปบอกพี่ผมขอเข้าห้องน้ำผมไม่หมดธุรกิจ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ห้องสองที่ไม่ได้มันคนเขาเยอะตรงเนี้ยนะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือบ้านสีฟ้านั่นน่ะ เฮ้ยพี่นุถ้าเกิดจะห้องน้ำอ่ะถ้าเกิดตรงเนี้ยคนเยอะเห็นไอ้หน้าต่างสีฟ้านั่นปะนะเขาบอกลิเกเข้าได้เลยนะเข้าไปข้างในได้เลย ห้องพี่ใช่ไหมตรงไหนอ่ะ โอ้โหผมเดินไปนู่น
เชน เอาเซรั่มให้หน่อยดิ
เอาเหรอ
คือเนี่ย เดี๋ยว
ไปตั้งแต่4 โมง 5 โมงแล้ว เต็มที่ไปแล้ว
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ในเบาะไอ้ตรงเบาะไม่มีเหรออ๋ออยู่ในนี้เปล่าในเก๊ะเปล่าตรงกลางอ่ะ ฝากระบบเสียงด้วยนะครับทุกคนใส่เสื้อไซส์ M ครับ ทุกคนครับฝากระบบเสียงด้วยนะครับมันเป็นกอมินได้น่ารักมากขอบคุณครับ
ผมเนี่ยถือเอง ได้15,000เอาดิไม่บอยผมว่า ไม่บอกไม่ได้อะไรอ่ะ
ห้องน้ำแฟนคลับเลย ห้องเข้าน้ำแฟนคลับเลย ของใครครับ ของพวกพี่หมวย
ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย
ใครอยากได้เซรั่มกดได้เลยแล้วก็ใครอยากตุงได้เลย มีใครเอาไหมอ่ะมีใครอยากได้ไหมอ่ะ มีคนกดหรือเปล่านะ
มันอยู่ตรงนู้นน่ะ มาเดินอยู่ตรงนั้นแหละไปรอเข้าห้องน้ำอยู่
สวัสดีพี่มุ้ยนะคะพี่มุ้ยรอกำลังใจนะ กดเซรั่มไปด้วยนะครับทุกคนเซรั่มดีๆนะครับ ดีๆวิตซีเซรั่มนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ279 บาทเอง ซองละ79 บาทเอง ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับทุกคน279 บาทเองใช้ดีจริงๆนะนานๆจะมาเปิดให้ทีนะครับ ก็รีบกดไว้นะครับ ช่วยน้องนุ่นขาย เซรั่มหน่อย ที่มาช่วยงานบนวันดี โชคดีโชคดีขอบคุณ200นะครับ ฝากเซรั่มไปด้วยนะครับทุกคนโอ้ยขอบคุณ1,000ครับ โอ้ยทุกคนกดเซรั่มด้วยใครตุงๆเลยนะครับตอนนี้โอ้ขอบคุณครับ